สวัสดีครับช่วยครูคิดคิดช่วยครูกับสน.เฉลิมชัยถึงดีศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ช่วงรู้ภาษาบ้างนะตอนสู่อาเซียนเรียนรู้ภาษาเขมรวันละคำนะครับ วันนี้เสนอคำว่าสวัสดี ทางประเทศกัมพูชา คำว่าสวัสดีนั้น เขาพูดว่าจุมเรียบซัวหรือจุมเรียบซัวนั่นเองนะครับ เช่น จุมเรียบซัวแม่เอาบองโอนครบครบคเนีย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ อีกคำหนึ่ง ก็คือคำว่าอรุณสวัสดิ์ ทางภาษา เขมรหรือกัมพูชาพูดว่า อารุณซัวสได อารุณซัวสไดก็คืออรุณสวัสดิ์นั่นเองนะครับ วันนี้ผมเฉลิมชัยถึงดีศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 จากลาไปก่อนนะครับกับภาษาเขมรวันละคำช่วยครูคิดคิดช่วยครูติดตามได้ใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ